สวัสดีครับผมมิสเตอร์สารัตครับวันนี้ผมก็อยู่กับพี่ชาย
สวัสดีครับ
คนหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ เช่นกันนะครับ ก็ผมแขกนะครับ หรือว่าอ่าน้องๆเรียกข้าราชพักบ้างอะไรบ้างครับ ก็อ่าเป็นน้องที่ทำงานด้วยกันกับคุณสารัตน์นะครับผม
อ่าโอเควันนี้นะครับที่เราผมมาคุยกับพี่แขกเนี่ยเรียกพี่แขกแล้วกันเนาะแต่คุยพี่แขกก็เพราะว่าผมสงสัยกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า
ครับผม
Zen Fit นะครับทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ Zen Fit กันก่อนว่า Zen Fit มันคืออะไรพี่แขก
อืมจริงๆแล้ว Zen Fit ก็เป็นอีกหนึ่ง product นะครับที่ที่เราเองเนี่ยได้ทำการตลาด แต่ว่าเราเราเนี่ยไม่ได้ไปเรียนรู้ถึงอะไรลึกซึ้ง แต่ผมจะให้คำจำกัดความนะครับ ก็คือ Zen Fit เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือตัวกรดอะมิโนชนิดผงชงดื่มอ่าหรือ
ชนิดผงชงดื่ม
ชนิดผงชงดื่มหรือ Diet Drink นะครับไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล
อืม
ไม่มีแอลกอฮอล์ อ่าอันนี้คือจะเป็นเอาง่ายๆว่าในรูปแบบของกรดอะมิโนที่เราสามารถชงดื่มได้
อืม อ๋อทีนี้พูดถึงไอ้กรดอะมิโนทีนี้ครับพี่แขกไอ้ตรงเนี้ยกรดอะมิโนเนี่ยกรดอะมิโนมันคืออะไรนะครับ
ส่วนมากเราได้ยินคำว่ากรดอะมิโน
ใช่ใช่เราเคยได้ยินคำนี้เราเคยได้ยิน
เราเราได้ยินกันบ่อยมาก
ใช่
ซึ่งผมเองผมก็พอมามาทำ product ตัวนี้ผมก็เลยต้องเข้าไปศึกษามันจริงๆ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยกรดอะมิโนเราเนี่ยมันคือถ้าให้เรียกตามสูตรของของที่เขาเรียกกันคือเขาเรียกว่ากรดอะมิโนจำเป็น
กรดอะมิโนจำเป็น
ใช่ ซึ่งใน Zen Fit มันมีถึง แปด ชนิด
แปดชนิด
ในครับ ใน Zen Fit ในซองเดียว
ในซองเดียว
มีถึง แปด ชนิด
อืม
อ่ะ เชื่อไหมว่าใน แปด ชนิดนี้ ถามว่าแล้วถ้าเราไม่ซื้อ Zen Fit กินได้ไหมก็ได้นะครับ
ได้เหรอ
ได้ แต่ว่ามันอยู่ใน
อ้าวแล้วกินทำแล้วแล้วเราจะกินทำไม
อ่า อ่ะ มีแต่คนถาม อ่ะ มีแต่คนถาม
ไม่กินทำไมเราไม่กินก็ได้แล้วจะกินทำไมอ่ะ
ลองดูอย่างนี้นะ สมมุติว่า หนึ่ง ซอง
หนึ่งซอง
ที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะดูราคา อาจจะถ้าถ้าถัวเฉลี่ยประมาณ อ่ะ ตกว่าร้อย ร้อยกว่าบาท
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องซื้อกรดอะมิโนจำเป็นในอาหาร
ในอาหารมี
ในอาหารมีแต่ในอาหารที่เรามองว่า
อ่า
เฮ้ย เรากินทุกวัน แต่บางอันก็มี
มี
บางอันก็ไม่มี
อ๋อเราไม่สามารถจำแนกได้ว่าอาหารตัวไหนมีหรือไม่มีกรดอะมิโน
เรา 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 เราไม่สามารถจำแนกได้ แต่เราเลือกทานได้
อ๋อ
แต่ถัวค่าเฉลี่ยแล้ว พอเราต้องการกรดอะมิโนจริงๆ ครบ แปด ชนิดต่อวัน
ฮะ
เราอาจจะมีค่าใช้จ่ายกับค่าอาหารเนี่ย เฉลี่ยเนี่ยประมาณพันกว่าบาท
สบายสบายร้อยกว่าบาทกับพันกว่าบาทลองแลกกันดูครับว่ามันคุ้มกันไหมลองคำนวณเล่นๆดู
ลองแลกดู ใช่ใช่ครับ
นะผมว่าก็น่าจะคำนวณได้นะน่าจะไม่ยาก
<laughs> คือ คือนี้ตอนแรกผมพอได้มาศึกษา ผมก็ทึ่งเหมือนกันว่า อ๋อ จริงๆเรากินเนี่ย วันหนึ่งจริงๆเลยเรารับสาร สารที่ว่ากรดอะมิโนจริงๆเนี่ย ไม่ถึง แปด ชนิดหรอกครับ
อืม
แต่เราทานนู่นทานนี่นั่นปุ๊บ แต่พอเรามาดูจริงๆแล้วมันไม่ได้มีครบทุกๆอย่างไป
มันได้ไม่ครบได้บ้างไม่ได้บ้าง
ได้ไม่ครบ ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนซีเรียสที่อยากจะได้ครบก็ถัวเฉลี่ยได้เลยครับ ก็ตกวันละประมาณพันกว่าบาท
อืม
อาหารค่าอาหารต่อวัน
แต่มันจะเป็นต่อร่างกายใช่ไหมกรดอะมิโน
มันจำเป็นนะครับมันจำเป็น
จำเป็นอ๋อ โอเค
ใช่
นะครับแล้วทีเนี้ยพี่แขกอ่าในเมื่อกรดอะมิโนจำเป็นอ่ะแล้วมันอยู่ใน Zen Fit เนี่ยครับผมและไอ Zen Fit เนี่ยมันจะช่วยเราเรื่องอะไรได้บ้างถ้ามันจำเป็น
อ่ะลองมาดูนะ สมมุติว่าในในใน Zen Fit หนึ่งซองนะครับ ในในกรณีที่มันสามารถช่วยในคนที่ทานหรือคนที่ดื่มเข้าไป อย่างเช่นอ่าการพัฒนาการเจริญเติบโตของร่างกาย อันนี้เราก็สำคัญใช่ไหม
อันมันใช้ด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ใช้ในการดูดซึมแคลเซียม
เหรอ อ๋อมันมันช่วยในการดูดซึมแคลเซียม
เกี่ยวกับกระดูกเรา เราเราเองเนี่ยพอทานอาหารเข้าไปอะเราก็ก็อาจจะดูว่าเออมันมีประโยชน์นะ แต่ว่า
อืม
ในกรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะควรจะต้องมีการเติมเข้าไปในร่างกายบ้าง นะครับ แล้วมันยังช่วยอะไรกันกระตุ้นการหลั่ง
อืม
growth hormone
growth hormone growth hormone growth hormone นี่มันคืออะไรพี่
อื ม growth hormone เนี่ยถ้าถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยมันหลั่งหลั่งตัวนี้ออกมามันคือการสมานแผลในร่างกาย
อ๋อ
ซึ่งร่างกายเราเนี่ยพอเวลาใช้อะมันต้องมีการซ่อมแซม
มันมีสึกมันมีเสื่อมเสื่อม
มีมีเสื่ออ่ามีการเสื่อมสึกหรอ ซึ่งเชื่อไหมว่าตัวนี้มันสามารถทำได้
ถ้า ไอ้ growth hormone ที่ว่านี่มันใช่ตัวที่เวลาเราหลับใช่ไหมมันจะเกิดการหลับมันจะผลิตได้ตอนที่เราหลับสนิท
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหม
มันคือการหลั่งออกมาแต่หลายคนน่ะมองว่า
อืม
growth hormone เนี่ยมันมันมันอาจจะต้องใช้สารกระตุ้นบางตัว
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมองง่ายๆ ผู้ชายบางคนน่ะอาจจะ มีการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
ไม่ใช่ผม
อ่า
ไม่ใช่ผม
แต่แต่เชื่อไหมว่าใน
ผม
Zen Fit ใน growth hormone อ่ะมันจะมีมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่ที่เราเองเนี่ยจะต้องเติมสารพวกกรดอะมิโนเนี่ยเพื่อผลิตแล้วก็สร้างเพื่อให้ อ่าร่างกายเราเนี่ยมีการสมานแผลเกิดขึ้น
<laughs> อืม
นะครับซึ่งตอนแรกพอผมได้มาศึกษาผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันนะครับว่าตัว Zen Fit อ่ะมันช่วยในเรื่องของการอ่าคนที่มีปัญหาเรื่องสมรสมรรถภาพทางเพศด้วย
อ
ซึ่งคนที่มีปัญหาตรงนี้จริงๆแล้วมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเพราะว่ามันเป็นเซลล์ที่มันมันเริ่มจะเสื่อมเริ่มจะตาย
ืม คือ เซลล์ที่มันเสีย
ใช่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 เซลล์ที่มันเสียมันทำให้ตัวเนี้ยไปกระตุ้นในการสร้างสร้างขึ้นมานะครับแล้วมันเองยังยัง
ใช่ไหมเรียกว่าเซลล์ที่มันเสียดีกว่า อืม
ลดระดับไขมันในกระแสเลือด
ลดระดับไขมันในกระแสเลือดได้ด้วยนะ
ใช่ได้ด้วยแล้วยังเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการอ่าสร้างอนุมูลอิสระต่อต้านอนุมูลอิสระ
อนุมูลอิสระก็ antioxidant ใช่ไหม
antioxidant
อ๋อพาถ้าบางทีมันก็มีจะมีศัพท์ที่แต่ได้ยินกันคุ้นหูอยู่แล้วนะครับ
ใช่แต่แต่เรามองว่าเฮ้ยมันจะต้องมาจากยามั้งหรือว่าตัวอื่นแต่เปล่าเลยจริงๆมันมันคือที่เราทานอาหารอยู่ทุกวันนั่นแหละ
อืม
แต่แต่ว่าตัว Zen Fit มันคือการเติมกรดอะมิโนเข้าไปในร่างกายของเรา
กรดอะมิโนมันช่วยเรื่องพวกอ่ามันตัวเชื่อมโยง
แล้ว มัน เชื่อมโยงแล้วมันยังมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยกระฉับกระเฉงด้วยนะอ่ามีความกระฉับกระเฉงในเรื่องของลดความอยากของของของอาหารด้วย
อืม อ๋อลดความอยากคือจริงๆแล้วเราก็มันช่วยในเรื่องลดน้ำหนักด้วยจริงนะ
ใช่ อันนี้สำคัญเลยเพราะว่าจริงๆแล้วตัว
อ๋อ
Zen Fit นะครับ มันสามารถเปลี่ยนแปลง คือบางคนอาจจะใช้ศัพท์ว่าเปลี่ยนไขมันเป็นกล้ามเนื้อเปล่านะครับ จริงๆแล้วมัน
เออเรื่องนี้ก็สำคัญนะถ้าใครมาพูดบอกเราว่าเปลี่ยนไขมันเป็นกล้ามเนื้ออันนี้ไม่มีจริงนะครับ
อ่า ไม่มีจริงครับอันนี้ตามทฤษฎีแล้วมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
ไม่มีจริงครับ ไม่สามารถทำงานได้แต่มันสะสมตามพุงตามต้นแขนต้นขา
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับ และมันเองยังยังสามารถเสริมในเรื่องของการทำงานของคอลลาเจน แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเองก็อึ้งนะสำหรับการทาน
อะไรพี่
Zen Fit ก็คือ Zen Fit มันดูดซึมโปรตีนและก็คือทำให้เราดูเด็กขึ้น
เซนฟิต อืม
อืม
ถ้าร่างกายดูดซึมโปรตีนได้ดีก็ทำให้กับร่างทำให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น
ใช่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 ครับ
อ๋อ คือถ้าเมื่อเราไอ้ที่บอกว่าดูเด็กลงเนี่ยหมายถึงว่าถ้าตัวตัวนี้มันช่วยในเรื่องของถ้าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันช่วยของการลดน้ำหนักนั่นแหละ
อือหือ
แต่ถ้าเราไม่อ้วนเราก็ดูเด็กลงได้ประมาณนี้ไหม
อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้อ้วนแต่บางคนอาจ
ไม่ได้อ้วนอย่างผมอย่างเงี้ยอย่างผมเงี้ย
อ่าไม่ได้อ้วนแต่บางคนเชื่อไหมว่าเราอาจจะทำงานแล้วมันเกิดความเครียด
อ่าไม่ได้อ้วนไม่ได้อ้วน อืม
ตัวนี้มันช่วยในเรื่องของการลดความเครียดได้ด้วย
ได้ยังไงอะพี่
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นตัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นกรดอะมิโนที่ไปช่วยนะครับเขาเรียกว่าถ้าในศัพท์ทางเทคนิคทางวิทยาศาสตร์เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันไปไปสะไปไปหลั่งสารตัวหนึ่งทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหลั่งสารตัวนี้ออกมาแล้วก็ทำให้ความเครียดเราเนี่ยก็คือน้อยลง
อืม น้อยลง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ถ้าใครเครียดกิน Zen Fit ก็ได้นะ
<laughs> อันนี้แนะนำนะอันแนะนำนะครับ
อ่าแนะนำ ลองลองดูครับกับ Zen Fit เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผมเชิญพี่แขกเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมก็ศึกษาแหละแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไป training มานะก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว
อืม
Zen Fit เนี่ยไอ้กรดอะมิโนที่ว่าเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรได้บ้างแล้วมันเหมาะกับใครตอนแรกผมเข้าใจแค่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักอย่างเดียว
อืม
จริงๆแล้วมันมันมีเรื่องอื่นด้วย
คือพอเราเข้าไปศึกษาในในลึกๆจริงๆแล้วนะครับ คนที่จะทานตัว Zen Fit ถามว่าจำเป็นไหมว่าต้องเป็นคนที่อยากลดน้ำหนักจริงๆแล้วจากที่ผมได้บอกแล้วข้อดีของมันเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยคนเราต้องการกรดอะมิโนแทบทุกคน
อืม
หมายความว่า
แต่ที่พี่พูดมาเนี่ยมันทุกคนต้องใช้เลยแหละ
ทุกคนต้องใช้เลยซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากเสียค่าอาหารต่อวัน
ก็พันกว่าบาท
พันกว่าบาทแล้วเพื่อเติมเติมกรดอะมิโนจำเป็นก็ก็ลองลองแลกกันดู
พันกว่าบาท กับ ใช่ก็พันกว่าบาทร้อยกว่าบาทก็แลกกันเอาเองแล้วกันลองลองดูลองเทียบกัน
ก็แลกกันดูใช่ ใช่ครับลองลองลองเทียบกันดูเอง
อ่าอ่าแล้วอีกนิดนึงครับพี่แขกผมถามนิดนึงว่าไอตัว
นะครับ
Zen Fit เนี่ยมันเหมาะสำหรับใครใครควรกินมันบ้าง
อืม จริงๆแล้วก็เหมือนที่คุณสารัตน์บอกแล้วว่ามันมันได้แทบจะทุกคนจริงๆ
อ่าทุกคน
ไม่จำเป็นต้องคนที่อยากลดน้ำหนักแต่คนที่ลดน้ำหนักมันอาจจะมีประสิทธิภาพที่ดี
ความจำอ๋อ
คือมันให้มันให้ให้การทำงานที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่สำหรับคนที่ขาดล่ะขาดพวกกรดอะมิโนพวกนี้ก็ทานได้
ถ้าคนที่ขาดหมายถึงว่าถ้าคนที่คิดว่าตัวเองอ่ะต้องการสรรพคุณที่พูดถึงมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ก็ควรจะทาน Zen Fit เพื่อคุณจะได้พวกอ่าลดระดับไขมันในกระแสเลือดอนุมูลอิสระแล้วก็อ่าเรียกว่าอะไรเรื่อง growth hormone เรื่องการดูดซึมแคลเซียม
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ จริงๆแล้วเท่าที่ผมรู้มาเนี่ย Zen Fit เนี่ยอยู่ในสกุลเซนบอดี้
ครับ
ถูกไหมครับไอเซนบอดี้เนี่ยมันคือลดน้ำหนักทั้งเซตลดน้ำหนักถูกไหมแต่ว่าแล้วถ้าในกรณีคนลดน้ำหนักกิน
อ่าใช่
Zen Fit เพื่ออะไร
จริงๆแล้วคนลดน้ำหนักแล้วเนี่ยปัจจัยหลักเลยของของการทาน Zen Fit นะครับคือมันช่วยในเรื่องของปรับระบบเผาผลาญ
อืม
อ่าจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องของเราจะลดน้ำหนักอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับสิ่งเลยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องซ่อมแซมและดูแลก่อนคือปรับระบบเผาผลาญก่อนแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดว่าจะให้ระบบเผาผลาญมันดีขึ้นนะครับเพื่อเพื่อเจตนาที่เราอยากลดน้ำหนักครับสิ่งแรกคือเราต้องปรับสภาพก่อน
อืม
เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยในการปรับสภาพร่างกายปรับสภาพเผาผลาญ
จริงๆถ้าพูดย้อนไปแล้วจริงๆแล้วคือเราต้องเข้าเข้าใจอย่างหนึ่งว่าผมได้ถูกหรือเปล่านะ
อือหือ
ไปกินเพื่อลดจริงๆแล้วไอ้นั่นกินเพื่อลดใช่แต่เซนเนี่ยกินเพื่อให้ร่างกายกลับมาสู่ภาวะปกติ
ถูกต้องแล้วเราแล้วเราเองเนี่ยยังสามารถกินได้ปกติด้วย
จริงๆ จริงๆแล้วเท่าที่ผมรู้ว่าร่างกายมีระบบเผาผลาญที่สามารถเผาผลาญได้จำนวนของมันปกติอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่ต้องออกกำลังกายเราก็ไม่อ้วน
อ่าไม่อ้วน
ใช่ไหมแต่ว่าบางทีเราแค่ใส่เกินเราสามารถเผาผลาญได้อ่ากี่พันแคลอรี่วัน
สมมุติสมมุติว่าอ่ะตัวผมเองเนี่ยเมื่ออ่ะไปไปวัดค่าแล้วผมอาจจะเผาผลาญได้ต่อวันอ่ะหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยแคลอรี่
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเติมไปสองพันแสดงว่าส่วนที่เกินไปคือห้าร้อย
อืม อ่า
เท่ากับถ้าเกิดว่าเราทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันมันจะสะสมทุกวัน
เราสะสมทุกวัน ทุกวันมันก็เต็มถังมาเองครับเหมือนน้ำมันนะครับ
มัน ใช่ครับมันก็จะเกินซึ่งอัตราการเผาผลาญของคนเราอ่ะมันก็ตามร่างกายของคนเราที่ที่คงอยู่
อืม
คนหนึ่งพันสองคนหนึ่งพันห้าแต่ถ้าเกิดเราเติมมากเกินมันก็จะล้นแล้วมันก็จะสะสมไปเรื่อยสะสมออกมาเป็นไขมัน
สะสมเป็นไขมัน ทีนี้ไขมันนี่คือพลังงานส่วนเกินใช่ไหม
ส่วนเกินครับส่วนเกิน
ไม่ต้องไปสะสมแต้มนะครับไม่ใช่สแตมแลกของนะฮะ
<laughs> ใช่ อันนี้อันนี้แลกแต้มเซเว่นไม่ได้นะครับแลกแต้มเซเว่นไม่ได้
<laughs> อ่า อ่าจริงๆแล้วฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็ประโยชน์มันเยอะนะประโยชน์มันเยอะ
เยอะมากเยอะมากเยอะมากครับก็ถึงได้บอกว่าถ้าเกิดคุณจะแลกกับค่าอาหารวันละพันกว่าบาท
กับที่คุณจะซื้ออาหารที่มีกรดอะมิโนเพียงพอ
อ่าเพียงพอ
พันกว่าบาทลองดู
ลองดูลองดู
อาจจะพันแปดพันเก้าก็ว่าไป
อ่าก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันเลือกทานได้
อ่า ใช่ใช่หมูกระทะอย่างเงี้ยนะ
ใช่ โอ้โหจัดไปครับ
<laughs> ชาบูถ้าท่านใดนะครับที่สนใจตัวผลิตภัณฑ์ตัว Zen Fit นะครับ Zen Fit มีสองรสใช่ไหมพี่ไข่รสอะไรบ้างครับ
<laughs> มีอ่า watermelon นะครับแล้วก็ fruit punch
มี Watermelon กับ Fruit Punch
ใช่
นะครับถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับพี่แขกก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าถ้าท่านใดสนใจนะครับในตัวของ Zen Fit หรือต้องการคำแนะนำ
อือฮึ
คำปรึกษาเกี่ยวกับ Zen Fit นะครับว่าเหมาะกับตัวเองไหมนะครับท้ายนี้นะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัว Zen Fit นะครับ หรือว่าสนใจต้องการปรึกษาว่าปัญหาที่คุณเป็นเนี่ย Zen Fit สามารถช่วยคุณได้ไหมนะครับก็สามารถติดต่อนะครับคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณได้เลยนะครับเรายินดีให้คำแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่แขกก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ